หน้าหนาวปีนี้ 2568 ใครไม่รู้จะไปเที่ยวกันที่ไหน ลองหาที่กางเต็นท์อากาศเย็นๆ แถมยังเดินทางไม่ไกลจากกรุงเทพ เจนแนะนำที่นี่เลยค่ะ อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ลานกางเต็นท์ลำตะคอง ต้องบอกเลยว่าปีนี้หน้าหนาวของประเทศไทยมันดีมากๆ เพราะว่าลมเย็นและลมหนาวพัดมาตลอดเกือบทุกวันเลยค่ะ ซึ่งเหมาะมากๆกับการไปหาที่กางเต็นท์ไปนอนชิลๆรับลมเย็นจากธรรมชาติไปผ่อนคลายหลังจากที่เราทำงาน และสำหรับคลิปนี้เจนจะพาทุกคนมา checkpoint กันที่ลานกางเต็นท์ลำตะคอง
ตอนนี้เราก็อยู่ตรงข้างหน้าที่ทำการอุทยานแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะต้องเข้าไปจองคิวส่องสัตว์ด้วยเพราะว่าคืนนี้เราจะมีภารกิจไปส่องสัตว์อีกแล้ว ตอนนี้ก็คือช่วงหน้าหนาว เจนมาที่ลำตะคองรอบที่2แล้วของต้นปี 2025 ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะว่าข้างในลานกางเต็นท์เขาเป็นยังไงบ้าง แล้วก็การส่องสัตว์ตอนกลางคืนของเราเราจะได้เจอน้องอะไรบ้าง ปีที่แล้วอะรอบที่แล้วที่เรามาเจอเยอะมากค่ะ แต่ไม่รู้รอบนี้จะเป็นยังไงเนาะ ก่อนอื่นเราไปสแตมป์ของอุทยานกันก่อนค่ะ
และถ้าใครที่สนใจกิจกรรมส่องสัตว์ก็สามารถติดต่อตามเบอร์ เขาจะมีรอบแจ้งค่ะ เรามาจองรอบกันได้เลย ราคาคันละ 600 บาท ถ้าใครคนน้อยก็ลองถามทางพี่เจ้าหน้าที่เขาว่ามีจอยทริปไหมนะคะ
และเมื่อกี้เราก็ไปสแตมป์ตาอุทยานมาแล้วค่ะ ของปีนี้ เดือนมกราปี 68 อัปเดตล่าสุดเลย แล้วก็อะไรอ่ะ มันมีความแตกต่าง น้องกวางตัวใหญ่ขึ้น
อา
น่ารักมาก เพราะว่าที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องกวาง ถ้าเรามากางเต็นท์เราก็จะเห็นน้องกวางเดินรอบๆ แล้วก็ถ้าใครไม่มีเต็นท์ก็สามารถมาเช่าอุปกรณ์กางเต็นท์กับทางที่นี่ได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะแปะราคาสำหรับการเช่าเต็นท์และอุปกรณ์เครื่องนอนต่างๆนะคะ แล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวเราไปเดินสำรวจดูด้านในกันดีกว่าว่าข้างในมีอะไรบ้าง มีลานกางเต็นท์ของปีนี้เขาเป็นยังไงบ้าง โซนประกอบอาหารอยู่ตรงไหนอะไรยังไง เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันค่ะ แล้วก็คืนนี้เราไปส่องสัตว์กันด้วย เดี๋ยวเรามาดูว่าปีนี้เราจะได้เจอสัตว์เยอะแค่ไหน เมื่อตอนรอบที่แล้วที่เจนมา ถ้าใครได้ไปดูคลิปจะเห็นว่าเราเจอน้องเยอะมาก เดี๋ยวเราไปติดตามกันนะคะ ไปค่ะ ถ้าเราเดินเข้ามาจากทางเข้าเราก็จะเจอพื้นที่กางเต็นท์เป็นพื้นที่สำหรับการจองออนไลน์ค่ะ ตรงนี้เขาก็สำหรับใครที่จอง Booking เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนจองในเว็บเนาะของกรมอุทยาน เพื่อที่จะกางเต็นท์ที่ลานกางเต็นท์ลำตะคองค่ะ เราก็จะได้ตรงโซนด้านนี้เลย เห็นไหม ถ้าเป็นทางเข้ามาก็จะอยู่ทางด้านซ้ายมือค่ะ วันนี้คนมากางเต็นท์เยอะมากๆ สำหรับวันนี้มีคนมากางเต็นท์กันเยอะมากๆเลยค่ะ รถที่มาเข้ามาแล้วก็รถที่ออกไปก็เยอะนะคะ น่าจะเพราะว่าอยู่ในช่วงหน้าหนาวพอดี และตอนนี้ อุณหภูมิที่นี่ดีมาก อากาศเหรอ ที่เจนดูเมื่อกี้ตรงหน้าอุทยานประมาณ 27-28 องศาค่ะ ตอนกลางวันก็ถือว่ากำลังดีเลยนะ กลางคืนน่าจะเย็นกว่านี้ได้อีกเยอะเลยค่ะ แต่เจนก็ไม่แน่ใจนะว่าตรงด้านเนี้ยที่จะไปถึงตรง ที่ทำการของเจ้าหน้าที่อะค่ะ เขาหมายถึงให้จองออนไลน์ด้วยหรือเปล่า แต่ว่าโซนเนี้ยคือโซน B นะ จะเป็นโซนที่มีเขาอยู่ด้านหลังเลย และก็ตรงข้ามของโซน B ก็จะเป็น ร้านอาหารค่ะของกรมอุทยาน และตรงนี้ก็จะเป็นเต็นท์เช่าของที่ทางอุทยานนะคะ น่าจะยังไม่ได้มีใครมาจับจอง เพราะว่าที่เต็นท์ยังมี number อยู่เลย นี่ค่ะ เขาจะมีเบอร์เต็นท์ เจคิดว่าถ้าใครอยากจะเช่าเต็นท์อุทยานและอยากได้ทำเลตรงไหนก็มาเดินดูแล้วก็เอา number ตรงนี้ไปบอกกับทางเจ้าหน้าที่ น่าจะเหมือนกับตอนที่เจนไปกางที่คลองลาน เขาก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันนะคะ เพราะตอนนั้นเราก็ไปเช่าเต็นท์อุทยานเหมือนกัน ถัดจากโซน B มาตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยวค่ะ ตรงจุดนี้ที่เจนบอกไปเนาะเราก็เข้ามา เขาเรียกว่าเหมือนกับเราเข้ามารายงานตัวเนาะแล้วก็จ่ายค่ากางเต็นท์คนละ 30 บาทค่ะ นี่อุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่ 26.5 องศา อ้าว ลดแล้วเหลือ 26 องศาค่ะ ลดเร็วมาก คืนนี้หนาวแน่ๆเลย และสำหรับการกางเต็นท์ที่ลำตะคอง เจนชอบอย่างหนึ่งนะ คือว่าตรงที่เนี้ยห้องน้ำเขาเยอะมากๆ แล้วเขาก็มีโซนให้เราไว้ชาร์จแบตกันด้วยค่ะ อยู่ด้านนู้น เดี๋ยวไปดูกันดีกว่า ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่เราเข้ามาชาร์จแบตกันได้ เขามีเวลาให้เราใช้ด้วยนะคะ และพอเราเดินข้ามมาจากศูนย์บริการนักท่องเที่ยวก็จะมีคาเฟ่อยู่ตรงนี้ค่ะ คาเฟ่เขาก็ยังเปิดนะคะ คราวที่แล้วเรามาก็เปิดบริการ บรรยากาศของคาเฟ่ดีมาก ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้เช้าเขาจะเปิดหรือเปล่านะ เพราะว่าวันนี้วันเสาร์ พรุ่งนี้วันอาทิตย์ คาเฟ่บรรยากาศดีมากๆ และตรงคาเฟ่เรามองไปแล้วก็จะเห็นสะพานตรงนู้นค่ะ น่าจะเป็นสะพานที่เราถ่ายรูปได้ แล้วก็เป็นจุดชมวิวเส้นทางเดินธรรมชาติ ตอนนี้เขาก็มีพี่ๆมารอถ่ายนกเงือกค่ะ นกเงือกกรามช้าง เพราะว่าตอนนี้มีลูกไม้สีแดงๆเริ่มออกดอกกันแล้ว ออกผลแล้ว ตอนนี้น่าจะมีประมาณสัก2ต้นแล้วก็จะไล่ๆออกในช่วงหน้าหนาวค่ะ ไม่รู้ว่าเราจะได้เจอไหมประมาณสัก5โมงเย็นน้องก็จะมา แล้วก็มีตอนเช้าอีกทีนึงตอน7โมงเช้าค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูวิวด้านนู้นตรงสะพานกันก่อนดีกว่าเนาะ
ก่อนที่เราจะไปเดินชมสะพานไม้ก็ได้ยินเสียงพี่ๆบอกว่ามีนกเงือกมากินลูกไม้แล้วค่ะ เจนก็เลยต้องใช้มือถือซูมเอาภาพอาจจะแตกนิดนึงนะคะ รอบนี้น้องมาก่อนเวลาด้วยค่ะ ประมาณ4โมงกว่าๆน้องก็มาแล้ว
อากาศดีและวิวก็ดีมากๆ ถ้าใครอยากเดินสำรวจธรรมชาติก็ตรงเข้าไปด้านนู้นได้ต่อนะคะ และตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศริมตรงน้ำค่ะ ที่เขามากางเต็นท์กัน ต้องบอกเลยว่าถ้าใครเช่าเต็นท์อุทยานนะคะ จะได้ทำเลกางเต็นท์ที่ดีมากทุกที่เลยนะคะ เมื่อกี้เราได้เห็นนกเงือกกันด้วยค่ะ ที่พี่เขาถ่าย ด้านนี้เขาตั้งรอถ่ายนกเงือกที่เมื่อกี้ และน้องมาแล้ว วันนี้น้องมาเร็วมาก ตอนนี้กี่โมงอะ 4 โมง น้องมากินผลแดงๆของลูกไม้ค่ะ แล้วก็ด้านนี้จะเป็นโซน C ตรงโซนนี้ห้ามประกอบอาหารนะคะ เขาจะเขียนไว้เลย เป็นโซนที่ห้ามประกอบอาหาร ให้เราทำได้เฉพาะ พื้นที่ที่กำหนดไว้ในโซน D ค่ะ ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังตกดิน ก็คือตกอยู่ด้านหลังเขาตรงนู้น แสบตามาก แต่ว่าอากาศเย็นนะคะ และตรงนี้ก็จะเป็นโซน D ค่ะ ที่เราสามารถประกอบอาหารได้ แต่อยู่ตรงข้ามกับโซน C เลย แล้วก็โซน D พื้นที่ค่อนข้างกว้างเลยค่ะ เข้าไปดูข้างในดีกว่า แล้วก็จุดทิ้งขยะ จุดทิ้งขยะจะอยู่ด้านนี้ค่ะ แล้วเขาก็จะล็อกกรงไว้ให้อย่างดีเลยด้วย เพราะกลัวน้องลิงเข้ามาคุ้ยขยะเนาะ แล้วก็จะสกปรก แล้วก็ไม่เป็นผลดีกับน้องด้วย เพราะมันเป็นขยะแล้ว น้องกินก็คือเดี๋ยวท้องเสียได้ และนี่ก็เป็นลานกว้างของทางโซนดีค่ะ ถ้าใครทำกับข้าวกินก็มาโซนนี้ได้เลย และก็คือที่ลำตะคองอ่ะเจนชอบตรงด้วย ตรงที่ว่าห้องน้ำเขามีเยอะมากๆ แล้ววันนี้นักท่องเที่ยวเยอะมาก เพราะว่าเป็นวันเด็กเขาให้เข้าฟรีด้วย และอากาศก็เย็นด้วย เราก็มาหาที่กางเต็นท์อากาศหนาวๆกันเนาะ และโซนที่เจนเลือกกางเต็นท์ในคืนนี้ก็คือที่โซนดีค่ะ
ทำมาเป็นมอง
ตรงจุดนี้ก็จะเป็นโซนห้องน้ำด้านในสุด จะมีน้องกวางมานั่งกันอยู่หลายตัวมาก นอกจากห้องน้ำเขาจะมีให้บริการหลายจุดแล้ว ด้านในเขาก็มีหลายห้องด้วยนะคะ เราก็ไม่ต้องแย่งกันเข้าห้องน้ำเลยค่ะ
และตรงนี้ก็เป็นร้านค้าสวัสดิการ เดี๋ยวเราไปสั่งข้าวกินข้างในเขามีข้าวอาหารตามสั่ง แล้วก็มีข้าวราดแกง มีขนมด้วยนะคะ แล้วก็นี่ เราเข้าไปซื้อ เขาเรียกว่าอะไรอะ ข้างในเหมือนคล้ายๆเป็นสหกรณ์ แล้วเขาก็จะมีถุงมาให้ เพราะเราจะซื้อน้ำแข็งถุงนี้ 20 บาทค่ะ ตักเข้าไปให้เต็มถุง แล้วเราก็เอาใส่กระติกเรา เขาไม่ให้เอากระติกเรามาใส่นะคะ ต้องซื้อถุงของเขา อ๋อ แล้วก็สหกรณ์ที่นี่เขารับแต่เงินสดค่ะ ถ้าใครจะสแกนก็คือไม่ได้กินของเขานะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้าวราดแกงค่ะ ตอนนี้ตามสั่งไม่มีแล้ว กับข้าวหลายอย่างเลย
อ่ะ นี่มาแล้วหนึ่ง อันนี้เราไม่ได้ ปรุงใช่ไหมครับไม่ได้ยังไม่ได้
สำหรับมื้อเย็นวันนี้เราก็เอาหมูที่หมักไว้มาทอด แล้วก็มีตำส้มตำค่ะ กินกับบรรยากาศอากาศเย็นๆ ฟินสุดๆเลย
ตอนนี้ก็ได้เวลาจะ2 ทุ่มแล้วค่ะ ที่เราจะไปส่องสัตว์ เพราะว่าเราได้คิว2 ทุ่ม เหมารถไปราคา600 บาท เรามีเพื่อนร่วมทริปด้วย ไปดูกันดีกว่าว่าวันนี้เราจะได้เจอน้องๆอะไรกันบ้าง ไปค่ะ อ๋อ รถเขาจอดอยู่ตรงลานบี น่าจะใกล้ๆทางออก ไปกันสิค่ะ <laughs> หนาวจะลิ้นพันกันไปหมดแล้วตอนนี้หนาวมาก ตอนนี้ 18 องศา อันนี้โซน B ค่ะ สัตว์ค่ะ
ไม่ ตรงนั้นช้างไม่ค่อยออก
มืดมาก
อ๋อ คือจะเยอะเฉพาะเสาร์อาทิตย์จ้ะ แต่เยอะแบบนี้เลย จ้ะเสาร์อาทิตย์นี่นู่นเออ
เดฟแต่ว่าช้างไม่ดุเท่า
เห็นไหม โอ้มันเดินไหวเนาะ นั่นน่ะจ้ะ
มาส่องสัตว์รอบนี้เราเจอน้องๆน้อยมากเลยค่ะ ไม่รู้ว่าเพราะอากาศหนาวมากหรือเปล่าเนาะ
เราอยากจะใช้ไฟเราส่องแล้ว
แต่เราก็เจอช้างนะคะกำลังกินโป่งอยู่เลย
เดินไวมาก
อยู่ไกลๆตรงนู้นไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า
นั่นเขาเดินหรือเขาวิ่งอ่ะ
ไงกระดุกกระดิกอยู่
ก็เดินจ้ะ
ยังไงล่ะ
กินอะไรอยู่
ไม่ทำไมสว่างเลย
เดี๋ยวเขาจะเดินเข้าไอ้นั่นก่อน ถ่ายเลยจ้ะ โอ้เดินไวเนาะโอ้ยเห็นอยู่นั่นเองมันขึ้น
ไปแล้ว
ไปแล้วน่ะเห็นไหมเขา
อืม
โอ้ยเดินไวจริงๆตอนนั้นก็เห็นอยู่ตรงนู้น
โอ้ยมีงาด้วย
เออ สวยมากเลย
มองไม่ชัดเหรอ หมายถึงว่าตาเปล่าเรามองไม่ชัดเลย สภาพสายตาเรามัน
โอ้มีงาด้วยนะ
ไปไกลแล้ว
มีงาด้วย ตัวใหญ่นะอ้วนเนาะ
บอกแล้วอย่ากินเยอะ
เราเจอช้างด้วยค่ะ
เจออะไรบ้าง
มองเห็น
อยากเจอบ้าง
ก้อนดิน สีน้ำตาล
อ๋อเหรอ คนมามีแต่อยากเจอช้าง แล้วก็เดินไวเนาะ
อันนี้เขากำลังทำอะไรอยู่ครับกินเหรอ
จ้ะ
กินโป่ง
เมื่อกี้ครูพานักเรียนมาเขาว่าครูมา3 รอบแล้วยัง แล้วก็ปีใหม่แล้วเรา ปกติตรงนี้มัน3-4 ตัวเนอะ
นี่
มันไวมากเลยนะ
และเราก็เจอน้องสุนัขจิ้งจอก2ตัวค่ะ ตาวาวมากแต่ด้วยความที่ต้นหญ้า
เห็นแล้ว
น่ะมองเขาซุ่มน่ะ
สูงน้องก็เลยซุ่มแอบดูเรา ไม่ให้เรามาส่องน้องนะคะ
เดี๋ยวดูมองมอง
น้องมาส่องเรา ขับต่อมาอีกสักพักเราก็เจอน้องกวางค่ะกำลังกินหญ้ากันเลย
โอ้สองตัวน่ะ
สวัสดีตอนเช้าค่ะ ตอนนี้เวลา 7:50 น.และอุณหภูมิที่ลานกางเต็นท์ลำตะคองวันนี้ 11.5 องศา เมื่อคืนต้องบอกเลยว่าหนาวมาก หนาวแบบสั่น อะไรที่เรามีจะห่มได้ก็คือต้องหามาคลุมตัวให้เยอะที่สุด ดีที่เราเอาถุงนอนมาค่ะ แต่คือไม่คิดว่าอุณหภูมิจะลดลงเร็วขนาดนี้เลย เฮ้ย เดี๋ยวเราไปดูของกินตอนเช้ากันก่อนค่ะ คาเฟ่เขาเปิดแล้วด้วย แล้วก็เดี๋ยวไปดูว่าตอนเช้ามีอะไรทานตรงสหกรณ์ของที่นี่บ้าง ไปกันค่ะ
ตอนเช้าตรงร้านอาหารของอุทยานเขาก็มีอาหารเช้ามาขายนะคะ มีทั้งข้าวต้มปาท่องโก๋หมูปิ้ง น่าทานด้วยและอร่อยด้วยตอนเช้าๆเราก็ต้องกินข้าวต้มร้อนๆค่ะ
สองถ้วย
พอเราทานอาหารเช้ากันเรียบร้อยแล้ว เราก็มาหามุมถ่ายรูปกันแถวสะพานไม้ ขอบอกเลยว่าตรงสะพานไม้และเดินเข้าไปตรงเนี้ยค่ะ มีจุดแล้วก็มีมุมถ่ายรูปสวยๆเยอะมาก
ตรงสะพานไม้ตอนเช้าบรรยากาศก็ดีมากเลยค่ะ เพราะว่าอากาศสดชื่นมากๆ และดูผู้คนก็จะเดินมาถ่ายรูปกัน เพราะว่าแดดยังไม่แรงมาก แต่พอเราเดินออกจากสะพานมาเราก็จะเข้าสู่ทางธรรมชาติค่ะ
ขึ้นไปนะ อย่าเพิ่งขึ้น อย่าเพิ่งขึ้น
ที่นี่ลมแรงมากๆ
พอเราเดินทะลุออกมาตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่เราออกไปส่องสัตว์ค่ะ จะเป็นถนนเส้นเล็กๆอยู่ทางด้านนู้น และตอนนี้เราก็เก็บของเพื่อที่จะเดินทางต่อค่ะ เราไปดูว่ามีที่เที่ยวที่ไหนบ้างระหว่างทางที่เรากลับ พอออกจากสถานที่ลานกางเต็นท์ลำตะคอง เจนก็เลือกเลี้ยวขวา เพื่อไปกันที่จุดชมวิวกม30 ระหว่างทางที่เราจะขับไปที่จุดชมวิว เจนก็มองมาทางด้านซ้าย แล้วก็เห็นอ่างเก็บน้ำสีสวยมากๆเลยค่ะ เราก็เลยขอแวะลงไปดู
ตอนนี้เจนออกมาจากลำตะคองแล้วนะคะ ตรงลานกางเต็นท์ลำตะคอง เราออกมาเราเลี้ยวขวาตรงมาเรื่อยๆ เราก็จะเจออ่างเก็บน้ำสายศรค่ะด้านหลัง น้ำสีฟ้าสวยมากเหมือนที่ตรงน้ำตกเอราวัณเลยค่ะ สวยมากแล้วก็โอ้โหตอนนี้อากาศดีสุดๆไปเลย เหมือนน้ำทะเลเลยอ่ะ นี่เราอยู่ภาคใต้หรือเปล่า อยู่ภูเก็ตหรืออยู่กระบี่หรือเปล่านะ
<chuckles> แต่สีสวยมาก
ใช่ สีสวยมาก แล้วเขามีเป็นอย่างนี้ด้วยอ่ะ นึกว่าน้ำทะเล
ไปค่ะ แล้วเราก็ไปต่อกันที่จุดชมวิวกม30 ตรงจุดนี้จะมีคาเฟ่บรรยากาศดีๆ เอาไว้รองรับนักท่องเที่ยวด้วย และขอบอกเลยว่าเครื่องดื่มของที่รสชาติดีด้วยค่ะ
หุยร้านกาแฟตรงกม30ของตรงเขาใหญ่ค่ะ บรรยากาศดีมาก แล้วดูเขาจัดโต๊ะนั่งสิ และบรรยากาศในร้านดีมาก ไปะเข้าไปดูข้างในกันก่อนดีกว่า แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปสั่งกาแฟค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวของกม30ค่ะ เป็นมรดกโลกด้วยนะคะ ของที่เขาใหญ่เรา นี่กาแฟที่เมื่อกี้เราไปสั่งมา และด้านหลังก็คือวิวมุมสูงดีสุดๆเลย ตามมาดูกันค่ะ นี่เห็นทิวเขาด้วย แล้วก็ตรงนู้น ไม่รู้คืออะไรอ่ะ เป็นรีสอร์ทหรือเปล่าไม่รู้อ่ะ มีน้ำด้วย
วิวสวยมาก
ลมเย็นปะทะหน้าสุดๆ จนน้ำตาไหลแล้วค่ะตอนนี้ หนาวมาก วันนี้เมื่อคืนอุณหภูมิต่ำสุดของที่นี่ประมาณ 9 องศาและลมมาตลอดเลยค่ะ อ๋อ องุ่นไข่ปลาไข่ปลาวังน้ำเขียวค่ะ
และสำหรับท้ายคลิปเจนก็เอาตรงตลาดผลไม้ ที่เขาขายอันนี้ก็คือจะอยู่ตรงทางออกที่เราออกจากลานกางเต็นท์แล้วเราเลี้ยวขวา พอถึงตรงทางเข้าอุทยาน ตรงนี้ก็จะเป็นตลาดผลไม้ยาวๆเลยค่ะ แม่ค้าแต่ละร้านก็ใจดีมาก มีให้เราชิมก่อนซื้อด้วย ใครที่หาของฝากติดไม้ติดมือก็มาตรงนี้ได้นะคะ
ไอ้ที่หนูชิมเป็นลูกเล็กเหรอคะใช่ค่ะลูกเล็กค่ะ
ของเขาส่วนใหญ่จะเป็นผลิตภัณฑ์จากวังน้ำเขียว
อร่อยไหมคะ
มีไวน์องุ่นให้เราได้ชิมด้วยค่ะ
โอ้ดู
วัดได้ยัง
เป็นก็ชิม
อ๋อผมเอานี้
ขายแค่นี้
ได้
ผลไม้น่าทานเยอะมากเลยค่ะ ตรงหน้าทางเข้าอุทยาน
ได้เดี๋ยว ผมหยิบเอา
อันนี้คือมีขายทุกวันเลยเหรอคะหรือว่าอ๋อ
ไม่เป็นไร เขาไม่เป็น
อันนี้แหนมเผ็ดแหนมหมูนะคะ
อันนี้ถ้าเป็นอันนี้เป็น
เขามีแหนมหมูให้เราชิมด้วยค่ะ
นี่ไม่
อืม อร่อย
อ๋อไม่ใช่ วันที่ก็ตามแบบนี้
สวัสดีครับ
ค่ะ
แหนมหมูแหนมเห็ดมีนะครับ
เอาอันไหนดี
เอาถุง
ถุงแรกก็ได้
ใช่อันนี้เหลืองๆทองๆ
จะได้ไม่กันเสียงก้อย
และท้ายคลิปนี้เราก็ถึงเวลาที่ต้องกลับบ้านกันแล้ว ก่อนปิดคลิปเจนฝากไปกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามที่ช่อง Checkpoint Travel ให้เจนกันด้วยนะ บ๊ายบาย